ในที่สุดนะครับสิ่งที่เรารอกันอยู่เนี่ยก็มาถึงสักทีนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 19 ธันวาคม ตู้กาชาโนเอลเนี่ยเปิดให้เราได้สุ่มกันแล้วนะครับโอ้โหเห็นว่าหลายคนเนี่ยเก็บตั๋วดองไว้เพื่อที่จะสุ่มกันอย่างเต็มสูบในวันนี้แล้วนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของข้อมูลต่างๆในเกมแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจบ้างนะเผื่อที่เราเนี่ยจะได้เก็บเรื่องของของรางวัลต่างๆในเกมจะได้เอาไปดันพลังได้ด้วยนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับในส่วนเรื่องของจดหมายนะครับก็จะมีของรางวัลที่เขาแจกมานะก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีของรางวัลชดเชยด้วยนะครับหลังจากที่ปรับปรุงเสร็จไปแล้วนะประมาณ 230 เพชรนะครับอันนี้ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะเราก็จะได้เพชรไปเปิดกาชาเพิ่มเติมไปอีกนะครับผมนี่เลยนะครับแล้วก็กิมมิคหลักๆสำคัญที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอันไหนไปไม่ได้นะครับนี่เลยครับก็จะเป็นทางฝั่งของตู้โนเอลที่เป็น rate up โผล่ขึ้นมานะ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีทางฝั่งของตัวละครอย่าง Ghost แล้วก็การ์ดของ Ghost รวมไปถึงโนเอลแล้วก็การ์ดชุดว่ายน้ำโนเอลด้วยแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับชามี่แล้วก็ทางฝั่งของการ์ดชามี่นะครับแถมยังมีหน้า skill ที่เราสามารถเลือกเองได้ด้วยนะครับถ้าใครที่อยากจะเก็บโนเอลไว้เพื่อเปิด 5 ดาวได้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเปิดตู้นี้นะครับเน้นไปเปิดตู้ฝั่งที่เป็นหน้า skill เพื่อเอาตัว skill ตัวโนเอลตัวเนี้ยมาใช้ไปก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมปกติทั่วไปในส่วนต่อมาที่อัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นทางฝั่งของเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับที่เราเนี่ยสามารถคุยกับคาโฮโนะได้แล้วนะครับหลังจากที่ค้างอยู่ตรงท่อตรงนี้นะที่ยังไม่สามารถลอดอุโมงค์ไปได้สักทีนะครับตอนนี้เนี่ยคาโฮโนะก็สามารถคุยกันได้แล้วครับเพื่อไปทำภารกิจบทที่ 6 กันต่อนะครับผมถ้าใครยังทำภารกิจบทที่ 6 ไม่เสร็จเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเพชรประมาณ 1,200 เพชรด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยรีบมาทำกันให้ไวที่สุดเลยนะครับมาดูทางฝั่งของกิจกรรมกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะกิจกรรมในตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับก็จะมีในส่วนของปลดล็อกเนื้อเรื่องนะก็เก็บบทที่ 6 ให้เรียบร้อยเพื่อปลดล็อก 1,200 เพชรครับเอาไปเปิดได้ 10 โลเลยรวมไปถึงภารกิจพิชิตด่านด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมีดาวสะสมมาให้พอเราปลดล็อกในส่วนของเนื้อเรื่องตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยมาตีในส่วนของตัว dungeon พวกนี้นะครับเนี่ยมานั่งไล่เก็บเหมือนเดิมให้ครบนะครับพอเก็บครบปุ๊บเนี่ยกิจกรรมที่เราทำได้นะครับอย่างเช่นกิจกรรมนี้ก็สามารถรับดาวตรงนี้มาเพิ่มได้แล้ว และในส่วนต่อไปนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ World Boss สุดเดือดนะครับผมที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะ World Boss ที่เราจะต้องลงเนี่ยก็จะมีอยู่ในท้าทายจำกัดนะครับผมตรงนี้เลยเราสามารถลงได้เหมือนเดิมนะครับ3ครั้งต่อวันเท่านั้นนะแล้วก็จะมีทางฝั่งของแต้มให้เราเก็บด้วยนะครับว่าแต้มของเราเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่บ้างแต่ตรงเนี้ยมันจะมีบอกนะเรื่องของ wave 1 wave 2เห็นไหมครับมันจะบอกว่าให้ผล turn พิเศษเมื่อใช้ skill พิเศษอะไรประมาณนี้ครับเท่าไหร่บ้างเราก็ต้องมาดูตรงนี้ครับแล้วก็ปรับใช้การโจมตีเอาวิธีการผ่านด่านครับก็บอสเนี่ยจะเป็นตัวฝั่งของธาตุสีแดงนะครับก็ใช้ทีมสีฟ้าเนี่ยลงไปได้เลยนะทั้ง2 wave เลยนะครับเดี๋ยวด่านอื่นๆเนี่ยก็จะมีปลดล็อกตามมาเรื่อยๆค่าพลังที่ต้องการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70,000 เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็จะมีของรางวัลเป็นตรงนี้นะครับเราก็จะได้เศษเหรียญ World Boss เนี่ยมาแลกเปลี่ยนศูนย์การค้าได้นะครับของรางวัลที่น่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้างครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการค้าประดับแล้วก็พวกหินในการตีบวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพียบเลยแล้วก็รวมไปถึงวัสดุในการประดิษฐ์อุปกรณ์ด้วยนะครับโอ้นี่น่าสนใจนะ อุปกรณ์ขั้นสูงพวกนี้เลยครับแต่ผมมองว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกมันอยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าด้วยนะครับและก็สิ่งที่เรารอกันอยู่ก็แน่นอนครับประตูแห่งการพบพานปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเนี่ยใช้ในส่วนของกุญแจที่เราเก็บกันมาเนี่ยเลือกประตูได้แล้วนะครับทางฝั่งผมก็แน่นอนครับเรากดเลือกโนเอลไปได้เลยนะแล้วก็จะมีภารกิจให้เราทำเหมือนเดิมนะครับผ่านโถงความทรงจำ3ครั้งผ่านการลาดตระเวนผูกสัมพันธ์50ครั้งนะครับต่อสู้30เนี่ยเพียบเลยครับจำกัดท้าทายเหมือนเดิมนะครับ20รอบรวมถึงการสร้างประดับ1ครั้งด้วยโอ้โหภารกิจก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับแค่ใช้ระยะเวลาในการเล่นนานเท่านั้นเองก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปแล้วกันนะครับและอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนี่เลยครับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาร้อนนักมาพักใจนะครับกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยได้ตัวละครระดับแอสตานะครับหรือว่าตัวการ์ดแอสตาเนี่ยไปฟรีๆเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นคู่กับโนเอลก็ได้นะครับเป็นสายแท้งโหดเหมือนกันเลยการฝึกขั้นพื้นฐานเนี่ยมันต้องทำไงบ้างเรากดพร้อมไปดูนะครับมันจะเป็นการลง dungeon เพื่อไปตีกับพวกศัตรูนะครับพวก monster ต่างๆในเกมเนี่ยแล้วก็จะได้ในส่วนของบอลชายหาดแล้วก็อะไรพวกนี้ครับพวกปลาดาวเนี่ยเอาไว้ในส่วนของการแลกของรางวัลตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้างในการแลกนะครับเพียบเลยนะเห็นไหมอุปกรณ์อัญเชิญ LR ได้1ชิ้นนะครับอะไรประมาณนี้ด้วยแล้วก็จะมีพวกเนี่ยครับหอกแห่งแสงไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้ buff ในการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะเหมาะสำหรับคนที่เอาไว้เล่นพวกสายคิวหรืออะไรพวกนี้ครับเอาไว้ช่วยในการลง dungeon ได้ แล้วมันก็จะมีภารกิจกิจกรรมบอกอีกนะครับว่าเราเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างเพื่อที่รับแต้มแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวการ์ดแอสตาใบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นการ์ดที่เข้ากันกับแอสตามากๆเลยแล้วของรางวัลต่างๆด้านในเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับมีทั้งเศษเสี้ยวเจตจำนงมีทั้งกล่องทำอาหารมีทั้งของรางวัลที่ดีๆทั้งนั้นเลยครับรวมไปทั้ง stamina ที่เรายังขาดแคลนกันด้วยนะสุดท้ายเนี่ยจนกว่าภารกิจสำเร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของตั๋วกาชาเพิ่มอีก5ใบด้วยแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ล่าสุดนะครับ Battle Pass ตรงนี้เลยอย่างที่ผมเคยบอกไปใช่ไหมว่า Battle Pass เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็จะมีของรางวัลที่เป็นทางฝั่งของ Asta เนี่ยแทนครับประมาณเวล 20 เห็นไหมถ้าถามเรื่องความคุ้มค่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วกันว่าอะไรมัน work ที่สุดนะครับก็สามารถมาทำ quest ปลดล็อกไปได้แต่อันเนี้ยมันคือ Event Pass นะครับส่วน Event Season 2เนี่ยมันมีอีกอันนึงนะก็คือตรงนี้เลยครับก็ยังคงมีตั๋วเลือกหน้า skill เนี่ยให้เราได้ใช้กันอยู่นะครับก็งบประมาณเท่าเดิมเลยเวลสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะเติมเพิ่มนะครับก็ใส่ได้เลยครับ2กิจกรรมอันนี้นะครับทำไปได้เลยมันจะได้รับของรางวัลที่ดีมากขึ้นด้วยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกม Black Clover Mobile เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะลิงก์เนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะครับมาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะเปิดโนเอลเนี่ยแนะนำว่าอัดให้สุดไปเลยนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยสาย PVE เนี่ยเราก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะถ้าเราไม่เก่ง PVP ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปรอทางฝั่งจูเลียนแล้วกันว่าวันที่ 25เนี่ยจะเข้ามาหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันอีกทีนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ